สวัสดีค่ะพบกับ Kob Channel นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นสระผมกับหลาน สวัสดีหน่อยค่ะช่างสระผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณหลานจะมาทำอะไรให้กับคุณป้าคะ
เล่นสระผมค่ะ
เอาเลยเอาเลยค่ะไหนดูวิธีการสระของหลานที่คะ
ล้างน้ำ
ดังๆค่ะอ่า
แล้วก็บีบ
ดังๆค่ะ อันนี้คือ อันนี้คือแกล้งๆบีบลงไปนะอ่าอาสระสระนะคะวิธีการนวดวิธีการอะไรอ่าไหนลอง present ที่คะ อันนี้คือการสระผมนะคะ สองป้าหลานเราเล่นสระผมกันอ่า ตอนนี้กำลังเกานะคะกำลังเกาอยู่ โอ้สบายหัวมากเลยค่ะช่าง ช่างชื่อแตมนะคะ สระนุ่มมากเลย วันนี้วันอาทิตย์นะคะเป็นวันหยุดเราก็เลยมาเล่นสระผมกัน ป้าหลาน สบายมากเลยค่ะ
เดี๋ยวจะต้องล้างผม
อ่าอ่าเดี๋ยวเราจะทำการล้างผมกันนะคะ ตอนนี้กำลังถือฝักบัวอยู่นะคะล้างผม อืม เสร็จแล้วทำอะไรต่อคะ
บีบอีกครั้งค่ะ
อ่าเป็นการสระผมอีกครั้งนะคะครั้งที่สองบีบไป อ่าเราก็จะทำการสระอีกนะคะ
ถ้าเป็นผู้หญิงผมยาวก็จะต้องสระผมสามครั้ง
อ๋อ พูดดังๆเลยค่ะช่างค่ะเพื่อนๆจะได้ยินด้วยค่ะ
ได้ค่ะ
ถ้าเป็นผู้หญิงผมยาวทำไมนะ
ก็จะต้องสระสามครั้งค่ะ
อ่า สระเสร็จแล้วทำยังไงต่อนะ
เช็ดผม
อืมสระเสร็จแล้วต้องนวดหรือเปล่า
ต้องเช็ดผมค่ะ
อ่าโอเค ตอนนี้กำลังสระท้ายทอยนะคะอ่าเสร็จแล้วก็มาสระ อีก ใช้เวลากี่นาทีคะในการสระผม
ก็แป๊บเดียวค่ะ
อืม
เดี๋ยวล้างผมก่อนค่ะ
อ่าตอนนี้กำลังถือฝักบัวล้างผมนะคะ สระดีมากเลยค่ะนุ่มอ่าอ่าตอนนี้หลังจากสระเสร็จแล้วก็จะนวดผมนะคะอ่าใส่ครีมนวดไป
นวดผมค่ะ
ดีมากเลยค่ะ ที่บ้านใครมีหลานๆเล่นสนุกกับหลานอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นเป็นการสร้างความสัมพันธ์นะคะ ป้ากับหลาน หรือลูกกับแม่ก็เล่นได้นะคะ เราเน้นความสนุกในครอบครัว ตอนนี้กำลังนวดผมอยู่นะคะ เรานวดผมเพื่ออะไรคะช่างแตม
นวดผมเพื่อทำให้ผมลื่น
อ๋อ ผมลื่นไม่พันกันนะคะ
ค่ะ ล้างผม
อ่า ตอนนี้เป็นการล้างล้างครีมนวดออกนะคะ นวดเสร็จแล้วทำอะไรต่อคะ
เดี๋ยวต้องเช็ดผมค่ะ
อ่า
เช็ดผม
สระเสร็จนวดเสร็จแล้วก็เช็ดผมนะคะ อย่างนั้นวันนี้นะคะ Kob Channel นะคะ กับหลานสาว ขอลาไปก่อนนะคะ อ่ะ บ๊ายบายค่ะช่าง บ๊ายบาย แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย